สวัสดีครับพี่น้องทาท่าพ่อหนายินพ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ซั่วข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้นพี่น้องเต็มกะละมัง ใส่อันเอียงเนี่ยก็ลูกจำได้บ่
บ่ได้เบิ่งนะ
<laughs> บ่ได้เบิ่งดอก ใส่ไอ้ เห็ดแล้วก็ หมูสับพี่น้องแล้วก็ ไอ้ปลาหมึกกรอบแล้วก็
หมูยอ
หมูยอครับผมใส่บักทั่วใส่ผักหลายๆเบิ่งพี่น้อง พี่น้องขอมาว่าให้ย่ำข้าวปุ้นให้กินเบิ่งแนวจัดให้แล้วพี่น้องเด้อ พูน อู้กองจูนพูนอยู่บัด เอาไว้ซ้ำอีกก่อนจะเต็มกันบ้าง เป็นจังไดพี่น้องสีสันเป็นตาแซ่บตาแซ่บตาแซ่บ กินกับลูกสาวก็เก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องลุยเลยอันนี้คือกระเทียมเจียวบ่คือหยังน้ำย่อยบ่ ของน้องน็อตเอามาขายสนใจสั่งมาได้เลยครับพี่น้องเพิ่นน้ำย่อยบ่แม่นบ่น็อต น็อต น้ำย่อย นี่นี่พี่น้องน้ำย่อยโรยลงไปจังหน่อยเออ นี่ถุงจังซี่ถุงจักบาท ถุงละห้าสิบครับผมสั่งมาได้เด้อ มาดูเลย มีเห็ดพร้อมกรุบกรุบขนมจีนลาบเอาใส่ข้าวโพดหน่อยนึงให้มันหอมพี่น้อง ฝีมืออีพ่อ แซ่บสวยครับพี่น้อง
แซ่บเจอ
เฮิรนพี่น้องมากินน้ำในลูกนะ
มากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง
มองกล้องน้ำ <laughs> มันเกินอยู่พี่น้อง ลูกสาวเขิน เล็กหน่อยนะกินกินอย่างเดียวหรอกมันไม่ได้ acting บ่ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปบังคับคนหลายมันจะกลายเป็นฝืน อืม มันแซ่บปานนี้ตัวท่านพ่อเฮ็ดกินดูอยู่ เอาถาดไหมพ่อ ก็ หมากได้เด็ดพ่อ กินบ่เบิดจักเที่ย ซื้อมาบักหลาย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อาหารเที่ยง เมนูนี่ต้องใส่ส้อมเด้อ ของท่านกินบ่ได้ มันไหลหลัวไหลลวง คือว่าสิเคอร์ฟิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะบ่าว ว่าสิได้ทำมาหากิน ปลาหมึกกรอบกินบ่ลูก ใส่หมึกกรอบความนี้พี่น้อง หมักหลายอยู่ เฮ็ดเพื่อหมูน้ำกะละมัง เสียบอีหลี มันก็ตักบ่ได้มันเป็นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้
ผ่านยัง
อืม
อ๋อหมดหมด
อืม อืม ครับ
เขาบอกลายจะกินเนี่ย
อืม ตึงเปรี้ยวเปรี้ยวบักเน่า หอมดี ตอนแรกผมใส่บักเน่าเป็นหน่วยเลย ใส่เปียกความ แม่หลวงแพ้ว่าเขาบ่ใส่ได้เถ่า มันจะขมมันอืมบ่ใส่ก็บ่ใส่ แม่นความเพิ่นอยู่ มันจะขม แซ่บพี่น้อง หอมอยู่จน บ่มักบ่ นี่ดูเอา เครื่องเทศมันเครื่องเคียง เครื่องแน่นพี่น้องวันนี้เครื่องแน่น โอ้แซ่บอีหลี แค่ข้าวคั่วนิดนึงหอมอยู่ เงียบเงียบพี่น้อง ออกไปเฮ็ดงานว่ามันวันอาทิตย์คุมือรถมันบ่ติด คนจะไปไสเบิด มันอยากซื้อทุเรียน ไม่กิน
ทุเรียน
อืมเวลามัก มันนั่นซื้อมาให้สองร้อยเทินเบิดคนเดียว ทุเรียน พี่น้อง มากินลูกสาวกับแม่ผม ซื้อหน่วยใหญ่ๆมา ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อโอกาสดีๆ แต่ว่าคุมือมีแต่หน่วยน้อยๆ ครับ นี่น่ะผมเห็นผู้หญิงเพิ่นกินดีดีอืม ซุ่มผู้หญิงเพิ่นเฮ็ดกินซุ่มกัน
เป็นสามีที่ดีอยู่บ้านซื่อๆก็บ่ได้
เอ็มบ่ กินเบิด
สิอิ่มแล้ว
กินเบิดนะ หมูยอกับแซ่บเนาะ เข้ากันดีหมูยอเห็ด ปลาหมึก ผัก คลองเตยก็อาหาร ไปคลองเตยมากพี่น้อง ข้างหน้าเพิ่นบ่ให้ขายเลยเด้อ อาหารร้านอาหารอีสาน บ่มีขาย เออตลาดลาว มีแต่โซนข้างใน หมูไก่ ป่า อืม อืม อิ่ม แน่น <laughs> ขอบคุณนั่นก็แซ่บ เฮ็ดเต็มกระมังเป็นไงนะ อิ่มไปลูก โอเคครับขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ทุกการติดตามครับผมลูกสาวก็อิ่มแล้วคลิปหน้าอาจจะเป็นทุเรียนหรือเป็นอย่างไรครับเด้อที่ซื้อทุเรียนมากินสู่พี่น้องแนวลูกสาวมา โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับทาทา channel ด้วยกันนะครับเด้อขอบคุณเลยครับเพจจริงครับทาทา channel ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ